เมื่อเรามีงานมีการทำ มีครอบครัว ก็จะมีเงินมีทองที่เราเก็บรักษา วิธีการที่จะเก็บเงินเก็บทองเราก็นึกถึงหลักของพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าท่านบอกว่าข้อที่หนึ่งต้องให้ใช้หนี้ ก็หมายถึงว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทั้งสองฝ่าย มีการซื้อข้าวซื้อของไปให้เสื้อผ้าของกินของใช้ มันไปดูแลพระอรหันต์ เวลาไปฝ่ายพ่อสามีภรรยาก็ต้องไปด้วยปรึกษากันว่าให้ฝ่ายนู้นเท่าไหร่ฝ่ายนี้เท่าไหร่ เพราะพวกเขาเนี่ยไม้ใกล้ฝั่งอยู่กับเราไม่นาน นี่เรียกว่าต้องไปใช้หนี้ที่เขาดูแลภรรยาดูสามี มาให้เรา อย่างที่สองเตรียมให้หนี้ก็หมายถึงว่าเก็บไว้ที่จะต้องเตรียมดูแลลูกที่จะต้องเกิดดูกับเรา เป็นค่าเสื้อผ้าค่านมค่าเล่าเรียนต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่ง อันที่สาม เอาไปทำบุญ ก็คือการที่ เราแต่ละเช้าเนี่ยจะต้องใส่บาตรทำบุญวางแผนชีวิต ต้องใส่บาตรอยู่ประจำทำบุญพระมาเรียรายบ้างหรือที่ไหนสร้างนู่น สร้างพระพุทธรูปสร้างวัดสร้างโบสถ์เราก็ ทำบุญไว้เพื่อเราเรียกว่าเป็นสายบุญเก่าที่เราจะต้องส่งเสริม เพื่อทำชีวิตของเราให้ดีขึ้น นี่เรียกว่าต้องทำบุญ ตักบาตรเทศกาลบ้าง และเอาไปทิ้งเหว ที่พระเจ้าบอกไปทิ้งเหวก็คือกินใช้ บางทีเราได้ตังมาแล้วมีความเหน็ดเหนื่อย ไม่รู้จักทำกินบ้างไม่รู้จักหาอาหารแปลกๆบ้าง เราจะต้องรู้จักให้รางวัลชีวิตร่างกายนี้ทำงานเหน็ดเหนื่อย ได้เงินได้ทองมาแล้วก็ต้องไปรู้จักไปเที่ยว ไปเปิดหูเปิดตาตามสถานที่ต่างๆจากต่างจังหวัดบ้าง เวลาไปก็ทางเงินน้อยก็ไปแค่สามีภรรยามีรถไป แต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนฝูงก็พาไป แต่อย่าเที่ยวไปเที่ยวคนเดียว ฝ่ายหญิงพาญาติไปเที่ยวฝ่ายชายพาญาติไปเที่ยว โดยไม่ดูแลสามีภรรยา อันนี้ก็เกิดความแตกแยกฉะนั้นต้อง รู้จัก การพักผ่อนหย่อนใจ เรียกว่าไปใช้หนี้ไปให้หนี้ ไปทิ้งเหว แล้วก็เอาไปฝังดินก็คือต้องทำบุญเตรียมไว้เก็บ ไว้ใช้ชีวิตเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองต้องแบ่งไว้4อย่างอย่างนี้เรียกว่าต้องบริหารเงิน ให้ถูก แล้วก็จะต้องรู้จักให้มีมากแล้วก่อนค่อยใช้ เหมือนกับเราปลูกมะขามเนี่ยต้นเล็กๆเรากินมะขามอ่อน มันมีต้นนิดเดียวเรา <coughs> ออกเท่าไหร่เราก็ต้มแกงกินหมด แต่ถ้าเกิดว่าเรารอให้โต เรากินฝั่งนี้ ไอ้ฝั่งนู้นก็ออก กินฝั่งนู้น ไอ้ฝั่งนี้ก็ออก ก็กินไม่มีวันหมด เงินทองเหมือนกันแหละ ก็จะต้องรู้จักเก็บไว้ใช้ มีน้อยก็ใช้น้อย มีมากใช้มาก แต่ถ้าเกิดว่ารายรับน้อยไปใช้เยอะ เราก็ติดลบ ถ้ารายรับมากเราใช้น้อย มันก็เพิ่มนี่ ต้องรู้จักใช้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้กล่าวว่า เงินมียากหมดง่าย ใช้ให้เป็น เจริญพร